โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 อย่าเสียงดังหน่อยหันมามอง เออ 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 คืนนี้ขี้ยังอ่ะ ขี้ยัง ขี้ยัง ขี้ยังอ่ะ ขี้ยัง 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 ขี้ยัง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  ทำให้เจ็บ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  โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ พ่อหลับแล้วเหรอพ่อหลับแล้ว หนูว่า โอ้ โอ้โหโอ้ โอ้โอ้ โอ้ป้ามาฟังอะ พูดภาษาโอ้โหเสียงดังลูก โอ้ โอ้โอ้
คุยกับย่า
โอ้ โอ้เสียงดังจังเลย
เออ
โอ้
โอ้โห
โอ้อยากคุยได้นิดอยากปวดหัวละ
ทำไมอ่ะ
มันเทือนมันกระเทือน
ทำไมกระเทือนพูดแล้วกระเทือน
โอ้โหต้องกระเทือน
อ๋อ
โถเที่ยงแล้วโหมันกระเทือน
โอ้ คุยให้อารมณ์ค้างแล้วย่าก็ไป
ป้าเสียป้าเสีย
อ้าวอ้าว
ว่าไงแล้วว่าไงเลิก ฮะ เออ ฮะอยากคุยคืนนี้อยากคุยคุยทั้งคืนเลย ไม่ต้องนอนเลย เนาะ นะลูกนะ ฮะเอ๊ะฮะ คุยกับป้าทั้งคืนเลยเหรอลูก ฮะ ฮะ ฮะคุยสิอยากคุยคุย คุยแล้ว เอาคุยสิ เอามันไม่พูดเหรอลูก อ่ะอ่ะอ่ะพูดพูดอ่า อ่า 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 อืม อืม ว่าไงลูก ว่าไง อ่ะมองกล้อง มองกล้องเลย
อ่ะคุยลูกคุย
คุยด้วยหัวเราะด้วย
คุยกับแม่เร็ว
หัวเราะแล้วหัวเราะแล้ว เออเออ หัวเราะด้วยตดด้วย ฮะ ฮะ ฮะหัวเราะหัวเราะหัวเราะแล้วเฮ้ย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 
เอาหัวเราะเร็วหัวเราะ
เฮ้ย ถีบล้นเสือ เฮ้ยเฮ้ย อือหือ
หัวเราะเร็ว วู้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 
เหนื่อยอ่ะคุยกับแม่แล้ว แล้ว
มองกล้องเห็นไหม
อะไรนะนั่นน่ะ อะไรนะ
ว้าว ทำอะไรอะลูก
เหมือนพยายามจะคุย
เอาคุยคุยแล้วคุยแล้วคุยแล้วอ๋อน้องวิน น้องวินพรุ่งนี้ไปเที่ยวกันดีกว่าเนาะอันนะพรุ่งนี้ไปเที่ยวไหนดี พรุ่งนี้กลับบ้านแล้ว นะ <laughs> เอาหัวเราะเร็วหัวเราะเร็ว
แล้วคุยแล้วคุยแล้ว
หัวเราะกับแม่เร็ว
กำลังถ่ายทำอยู่นะแล้ว
เร็ว เอาเร็วตอนโตหนูจะได้ดูนะ
เอาแล้ว แล้วคุยแล้ว
นะหนูหัวเราะเป็นยังไง
คุยแล้ว มีอะไรก็ขอไปเลยลูกขอไปเลย
เร็ว
แล้ว
เอาเร็ว
เฮ้ย
เร็วนะ
ยิ้มอย่างเดียวนะ
หมอ เล่นกล้องเหรอเร็วเล่นกล้องเหรอ เด็กบ้ากล้องเหรอ action นะ ยิ้มหวานเลย เห็นกล้องแล้วยิ้มหวานทันทีเลยไอ้ยิ้มหวานนี่ยิ้มหวานยิ้มหวาน น้องวินยิ้มหวาน ยิ้มหวานเหนื่อยไหมลูก ดิ้นไปดิ้นมาเนี่ย
เป็นไงอะลูก
แต่เดี๋ยวต้องกินนมหลายออน
ดีฮะ
<laughs> ชดเชยพลังงาน <laughs> นะ
รับนานด้วยนะ นะลูกนะ วิน น้องวินลูก น้องวิน น้องวิน เห็นกล้อง